เดี๋ยวช่วงหนึ่งเราจะไปพูดคุยในช่วงของสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการนะครับกับคุณอลิสาแซ่โซ้วซึ่งเป็นคนพิการประเภทหนึ่งนะครับคนพิการประเภทหนึ่งซึ่งเป็นคนพิการทางการเห็นทางการมองเห็นนะครับจะได้มาแจ้งเพื่อที่จะสมัครงานนะฮะหางานคนพิการนะครับโดยมีความสามารถต่างๆอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับคุณอลิสาแซ่โซนะครับตอนนี้กำลังติดต่ออยู่นะครับถ้าอยู่ในสายแล้วก็เชิญเลยครับคุณอลิสาครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ในสายแล้วนะครับคุณอลิสาครับลองบอกสรรพคุณซิว่าคุณอลิสานั้นเป็นคนพิการประเภทหนึ่งยังไงบ้างแล้วก็มีความสามารถอะไรที่จะพอจะมีงานให้ทำได้บ้างเชิญเลยครับ
ก็เป็นคนพิการทางด้านสายตาค่ะ
ครับครับครับ
บอดสนิท
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตั้งแต่เกิดหรือว่าเพิ่งมาเป็นทีหลังครับ
ก็ เป็นภายหลังค่ะ เป็น
อ๋อครับ
ตอนอายุ15
ครับครับครับทีนี้ความสามารถที่จะ มาบอกเล่าเพื่อให้ใครก็ตามที่ได้เห็นได้เจอเนี่ยจะได้ชวนไปทำงานหารายได้เสริมเข้ามาเนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรยังไงบ้างครับคุณอลิสาครับ
นวดแผนไทยค่ะ
ครับยังไงครับไปเรียนมาจากที่ไหนอย่างไรมีหลักสูตรมีใบประกาศมีอะไรรับรองไหม
เรียนจาก ศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดสามพรานค่ะ
อ๋อครับมีใบประกาศนียบัตรเรียบร้อย
ก็ ค่ะ
อ๋อครับ
มีก็แบบใบ ประกาศทางศูนย์ก็เรียน2 ปีก็จะได้ แล้วก็ต่อยอดเป็นใบผู้ช่วยแพทย์ค่ะ แล้วก็ใบแพทย์แผนไทย
อืม อ๋อ
จากสภา
ครับครับก่อนหน้านี้นี่คุณอลิสาเคยทำงานด้านการนวดที่ไหนมาก่อนยังไงบ้างครับ
ก็ เรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดก็เรียนเสร็จก็ นวดลูกค้าแล้วก็เก็บประสบการณ์อยู่ที่นั่นสัก5-6 ปีค่ะ
โอ้มีประสบการณ์
แล้วก็
ครับ
มานวด เป็นมาตรา35ค่ะ
ครับครับครับ แล้วความต้องการจริงๆคืออยากจะบอกกับผู้ที่กำลังดูหรือชมรายการเราอยู่อยากให้ชวนไปทำงานยังไงเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ คือ ก็ตอน นี้ก็คืออยากจะหางาน
ครับ
มาตรา35 33อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
ได้ ทำ จะได้ทำงานแล้วก็มีรายได้
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคุณอลิสาเนี่ยมีการทำงานเป็นจ็อบเฉยๆแต่ไม่ได้มีงานเป็นประจำที่มีเงินเดือนประจำยังไม่มีใช่ไหมครับ
อ๋อตอนนี้ก็นวด เปิดร้านนวดอยู่อะค่ะ แต่ก็อยากได้เป็นมาตรา33
อ๋อ
35
อ๋อเพื่อให้เข้าถึงสิทธิ์ต่างๆของระบบของแรงงานด้วย
ค่ะอยากได้แบบ รายได้ ประจ
ครับ เป็นรายได้ประจำไปเพราะว่าบางทีเนี่ยเปิดร้านนวดมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะเนาะคุณอลิสา
ำค่ะ
เดือนไหนลูกค้าเยอะก็ว่าไปเดือนไหนลูกค้าน้อยก็เฉลี่ยกันไปเนี่ยนะครับ แล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรฮะคุณอลิสาถ้ามีใครสนใจอยากจะชวนคุณอลิสาเนี่ยมีประกาศนียบัตรมีอะไรเรียบร้อยมีประสบการณ์ตั้ง 5-6 ปีแล้วนะในการนวดเรียนมาแล้วนี่ติดต่อยังไงครับคุณอลิสา มีเบอร์โทรไหม
อ๋อ มีค่ะ
เนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวงี้เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ดีกว่าถ้างั้นนะฮะเดี๋ยวทางรายการก็จะประสานหลังไมค์ดีกว่านะฮะแล้วก็คุณนิธิอรบุญญานุสิทธิ์จัดหางานจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวทางรายการเราเอาอย่างนี้รับเป็นสื่อกลางเป็นตัวประสานให้ระหว่างจัดหางานจังหวัดนครราชสีมากับคุณอลิสาเพื่อหาช่องทางหางานเป็นการหารายได้ให้กับคุณอลิสาแซ่โซด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบ้างครับสั้นๆเชิญเลยครับคุณอลิสา
<laughs> เอ่อ ยัง
ครับ
คะยังไงคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะให้กำลังใจก็แล้วกันนะคุณอลิสานะครับให้กำลังใจนะฮะเดี๋ยวยังไงทางรายการก็จะเป็นตัวกลางประสานให้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่ก็คือคุณอลิสาแซ่โซนะครับก็มาหางานในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับงานนวดแผนไทยนะครับมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งแต่ว่าเราอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาเปิดเผยข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาต่อระดับปริญญาตรีของคนพิการโดยเฉพาะเลยที่ไหนมหาวิทยาลัยไหนรับคณะอะไรการศึกษาอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันหลังเบรกช่วงที่2นะครับ